กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สิบเจ็ดธันวาคมครับก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดธันวาคมครับเลขห้าตัวออกหกห้าเจ็ดศูนย์สอง หกห้าเจ็ดศูนย์สอง เลขสามตัวบนออกเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สองเลขสองตัวบนออกศูนย์สอง ศูนย์สอง เลขสองตัวล่างออกแปดสาม แปดสามครับทุกท่านโชคดีนะครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สิบเจ็ดธันวาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกแปดหนึ่งเก้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งสองหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกหนึ่งห้าห้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์หนึ่งหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกสี่สองสี่เลขสองตัวล่างออกสามสี่สามสี่ สามสี่ครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าพรุ่งนี้พบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันและผลหวยมาเลด้วยนะครับ